สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมีฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆกลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งกับตัวเลขเด็ดที่พาคนทั่วทั้งประเทศที่มีความเคารพศรัทธาต่อเธอถูกหวยกันยกใหญ่กับเลขเด็ดเลขดังจากราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จากกระแสเลขเด็ดเลขดังในก่อนหน้านี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเหล่าบรรดาคอหวยจับตาเลขเด็ดในงานครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงณวัดทับกระดานและวัดภาษีที่ต่างถูกเลขเด็ดไปตามๆกันในวันครบรอบ ยี่สิบแปด ปีกับการจากไปของเธอหลากหลายคนที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อนักร้องคนดังก็ต่างแห่แหนกันไปหาตัวเลขแต่อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าที่แห่งนี้มีเพียงแต่ของานขอความดังเท่านั้นที่นี่ยังเป็นที่สร้างความเชื่อและมนต์ขลังของตัวเลขที่งวดนี้รวยกันยกใหญ่เลยทีเดียวแต่ถ้าเราจะไปขอหวยที่นี่แล้วจะขอยังไงให้ได้แบบตรงๆแม่นๆอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าณศาลแม่พึ่งพุ่มพวงแห่งนี้มีรูปปั้นต่างๆมากมายที่เหล่าบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาได้มาสร้างไว้เพื่อแสดงถึงความรักที่มีต่อคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์และที่เชื่อกันว่ารูปปั้นทุกๆรูปนั้นล้วนแล้วแต่มีคุณที่แตกต่างกันออกไป อย่างรูปปั้นที่ตั้งอยู่ที่ศาลาสระกลางน้ำวัดทับกระดานในชุดสีดำเป็นหุ่นอภินิหารสร้างขึ้นภายหลังจากพระราชทานเพลิงศพโดยเล่ากันว่าเธอได้มาเข้าฝันให้สร้างหุ่นนี้ขึ้นซึ่งทางวัดก็ได้สร้างหุ่นขึ้นและได้บรรจุสรีระผงธุลีเท่าฐานของพุ่มพวงดวงจันทร์หลังจากพระราชทานเพลิงศพแล้วโดยจะมีประชาชนมากราบไหว้ขอโชคลาภเป็นจำนวนมากแต่นอกจากรูปปั้นที่สร้างไว้เพื่อบนบานศาลกล่าวแล้วนั้นสิ่งที่เป็นที่เชื่อกันว่าแม่พุ่มพวงให้เลขเด็ดนั่นคือการเสี่ยงเซียมซีต่อหน้ารูปปั้นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เพราะไม่เพียงแต่เลขเด็ดเท่านั้นที่คุณจะได้คุณจะได้รู้ถึงสิ่งที่ทำนายโชคชะตาของคุณเองคุณอาจจะไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยและเฮงได้แต่นี่ก็พิสูจน์แล้วว่าของดีมีอยู่จริง หากคุณได้มีโอกาสได้ย่างกลายเข้าไปณที่แห่งนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่น่าพิศวงที่ชาวบ้านและคนที่มีความเชื่อเชื่อกันว่ามีอยู่จริงณที่แห่งนี้แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสิ่งนี้ก็ทำให้ที่นี่ไม่เคยแห้งเหือดจากความเชื่อความศรัทธาและการกราบไหว้และตัวเลขแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนั่นคือเลขห้าเลขหนึ่งเลขเก้าเลขหกเลขเจ็ดและเลขสี่เป็นตัวเลขที่ทำให้เหล่าบรรดาคอหวยที่นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดนี้ต่างได้รับทรัพย์กันทั่วหน้า ความเชื่อนี้อาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่หากเราเคารพบูชาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ก็มักจะมีสิ่งดีๆตามมาเสมอ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย